เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่คลิป People Playground กันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาทดสอบสิ่งของที่ทำมาจากไฟฟ้ากันนะผม มีท่านผู้ชมถามว่าพี่ครับช่วยอธิบายทั้งหมดนี้ได้ไหมครับว่ามันทำอะไรได้บ้างครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอธิบายแบบ ละเอียดนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำวงจรไฟฟ้าหรือทำ สิ่งของในเกมนี้ที่มันใช้ไฟฟ้าหน่อยโอเคไปอันแรกกันเลยดีกว่าอันแรกคือ Activation Transformer นะครับผม ก็คืออันนี้เนี่ย มันเป็น transformer ที่แปลงจากไฟฟ้าเนี่ยให้เป็น activation ครับผมฟังแบบนั้นอาจจะไม่เข้าใจ ผมขอทดสอบด้วย floodlight อันนี้นะครับผม spotlight แต่มันคือ spotlight อะแต่เขาตั้งชื่อว่า floodlight เฉย สมมุติผมเปิดมันเอาไว้เนี่ยแล้วเชื่อมไฟนะครับผม นี่อ้าวต้องเชื่อมไม่โดนนะแล้วก็ใช้ generator เนี่ยนี่ครับผม นี่ครับผม ฟืบนี่ครับไฟมันก็จะสว่างขึ้นนะผม ถ้าเกิดเราปิดเนี่ย มันก็จะเหมือนอ่อนลงนะครับผม นี่ครับเหมือนไฟฟ้ามาเนี่ย นี่ครับผมแล้วมันก็จะเปิดนะครับผม เหมือนถ้าไฟฟ้ามาผ่านตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะแปลงให้เป็นเหมือน activation เหมือนเราไปกด F ตรงนี้ แต่จริงๆเหมือนเรากด F ตรงเครื่องปั่นไฟเนี่ย แล้วมันจะเหมือนเครื่องปั่นไฟนี้มันจะแบบรู้ว่าแบบเฮ้ยเออนี่ไอ้นี่มันกด F เนี่ยเราต้องแปลงพลังงานจากไอ้ปุ่ม F ให้ไปเปิดสปอตไลท์นี้ โอ้แสบตา ปิดมันก่อนแสบตามาก อันต่อไปก็เป็น electricity transformer นะผมลบไปก่อนนี่ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นไฟฟ้าครับแต่ว่าใช้พลังงานคนนะครับผม นี่เหมือนผมใช้ปุ่มนะครับผม แล้วผมก็เชื่อมปุ่มเนี่ยแวบทีนี้เหมือนไฟมันจะยังไม่สว่างขึ้นนะครับผม คือเหมือนถ้าตรงนี้ถูกกดเนี่ย ตรงนี้มันก็จะแปลงเป็นไฟครับผม แต่ไฟมันจะแบบไม่มาตลอดเงี้ย นี่ครับผม นี่ครับผม มันจะมีไฟแบบนี่ครับผม สังเกตไหมครับว่ามันจะสว่างขึ้น โอ้โห แต่ คนเขาตายแล้วสงสัยชาร์จพลังงานจากคนนะครับผม นี่เป็นไง สว่างอีก มันต้องสว่างอีก โอ้ แต่ก็สว่างไม่ได้ครับผม อันต่อไปครับผม มันไม่ใช่ไฟฟ้าครับผม แต่มันเป็น aerial face plate นะครับผม มันก็คือแทมโปลีน ดูเฮ้ยสนุกดีเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวภาคต่อไปผมมาลองเล่นดู อันต่อไปเป็นแบตเตอรี่ครับผม นี่ จริงๆ แบตเตอรี่เนี่ย มันก็คือ generator ครับผมเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูความแรงระหว่าง 2 อันนี้ครับผม ถ้าเป็นแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเกิดเรากดเปิดครับผม นี่ มันจะสว่างแค่อะไรแค่นี้ครับผม นี่เห็นไหมครับ คือมันเปิดแบตเตอรี่ปุ๊บ คือมันจะสว่างขึ้นมาแค่แป๊บเดียวเอง แต่ถ้าเป็น generator เนี่ย มันจะสว่างมากครับผม สว่างจนเปลี่ยนสีเลยอะคือมันแบบสว่างมากอะว้าว สำหรับใครที่อยากจะใช้ไฟน้อยครับผม ก็ใช้แบตเตอรี่ครับผม ใครอยากใช้ไฟเยอะก็ generator หรือว่าอยากจะเยอะกว่านี้ก็ Industrial Generator ไปเลย แล้วเราก็ค่อยๆชาร์จ โอเคไหมนี่อ้าวยังไม่ได้เปิดเลย นี่ฮะ มันก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆ สว่างขึ้นและสว่างขึ้น โอ้โห ผมอยากรู้ว่าหลอดมันสามารถแตกได้ไหม ถ้าเกิดเราเปิดค้างไว้แบบนี้ครับผม โอ้โห สังเกตครับผมคือ นี่ผมเริ่มตกแล้วอะเฮ้ย ถ้าไฟเต็ม ถ้าไฟเต็มคอมพังก่อน <laughs> เกมพังก็ไปแล้วจบแล้วเกม โอเคครับผม ผม restart เกมเรียบร้อยครับผมหวังว่ามันจะไม่เป็นอีกนะฮะ โอเคเรามาทดลองอุปกรณ์ไฟฟ้ากันต่อนะครับผม ต่อไปก็เป็นปุ่มนะครับผม สมมุติว่าถ้าผมต่อปุ่มกับ piston เนี่ย นี่ไหมครับผม เราก็เชื่อม wire นะครับผม ถ้าเกิดคนมาโดนเนี่ยมันเป็นปุ่มเปิด นี่ฮะ เปิดแล้วฮะ โอ้โห ไฮเทคเหลือเกินอ้าวคนโอ้มันคนเขาจะเจ็บเหมือนกันนะถ้าเกิดสั่งให้มันปิดนะ อ้าว อ้าว ไม่ปิดแล้ว สงสัยมันช็อตอ่ะ มันคืออะไรอ่ะฉันไม่เข้าใจอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้ว คือถ้าเป็นปุ่มเนี่ย มันต้องใช้ propagation wire ใช้ wire อย่างเดียวไม่ได้ นี่ ต้องใช้propagation wire เชื่อมไปนะครับผม นี่ แล้วก็นี่ครับผม พอคนมาเหยียบเนี่ย ฟืบเห็นไหมครับ wire ก็จะทำงานเรียบร้อยครับผม ถ้าเกิดเราอยากให้มันปิด แวบ เป็นไง แวบ โอ้ ไฮเทคเหลือเกิน อ้าว แต่คนไม่ไฮเทคแล้ว ต่อไปครับผม DC Motor DC Motor นะครับผม เป็นเครื่องที่เหมือนพูดง่ายๆคือ black hole ถ้าอะไรเข้าไปอยู่ในเนี้ย คือมันจะหายไปเลย ถึงแม้ว่ารถถังมันจะใหญ่ มันก็หาย ฟึบ โอ้โห ท่านผู้ชมบอก เฮ้ย มัน black hole ยังไงอะ black hole แบบนี้ก็คือเราเปิด generator แล้วเราจี้ไฟนะ นี่กลายเป็น black hole แล้ว เอา black hole นี้เนี่ย มันก็จะดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปนะครับผม นี่ ฟึบ เห็นไหม ดูดเข้าไปแล้ว เฮ้ย ไม่นะคน ไม่ คนโดนดูดแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่มีอะไรหยุด black hole ได้ครับผม แต่เวลามันจะหยุดมันครับผม ปึ้ง อ้าว ยังไม่หายอีก หายแล้ว บึ้ม ต่อไปก็เป็น immortality field นะครับผม ก็คือถ้าอะไรอยู่ในรัศมีของวงกลมนี้เนี่ย สิ่งที่อยู่ในนี้เนี่ย เขาจะเป็นอมตะนะครับผม freeze ไว้ก่อน สมมุติว่าผมเอาคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับผม โอเค มาอยู่ตรงนี้ คือเวลาคนเขาโดนยิงเนี่ย เลือดเขาเนี่ยจะไม่ลดนะครับผม เราใช้ sniper เลย นี่ให้มันแรงๆไปเลย 3 2 1 นี่ครับผม ยิงเข้าไปแล้ว แต่เหมือนเขายังมีชีวิตรอดอยู่ เห็นไหมอะ <laughs> ยิงโดนอันนี้มันจะมีชีวิตรอดต่อได้ยังไงแล้ว เหมือนอันนี้เหมือนเขาทำเป็นเหมือน นี่ครับผม เหมือนถ้าอะไรอยู่ในรัศมีนี้เนี่ย เหมือนมันจะแบบเหมือน ไม่มีวันพังเหรอครับพูดง่ายๆครับ นี่เห็นไหม เนี่ยเหมือนมันไม่มีวันพัง เอาแต่มันก็ใช้งานได้แป๊บเดียวเนี่ย อะไรอ่ะ มันไม่ไฮเทคเลยอ่ะ ต่อไปนะผมเป็นเซนเซอร์นะผม อันนี้ก็เป็นเซนเซอร์ที่ basic มากเลยครับผม คือมันจะ activate สมมุติผมเอาไฟตรงนี้มาครับผม แล้วเราเชื่อมด้วย propagation wire สมมุติถ้ามีอะไรมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะทำการเปิดใช่ไหมครับ นี่ เหมือนเป็นแบบประตูเซเว่นอะไรประมาณนี้ ตื้อดือตื้อดือ อันต่อไปนะครับผมก็เป็นเซนเซอร์อีกแบบหนึ่งครับผม อันนี้คือมันจะตรวจไฟครับผม คือถ้ามันตรวจจับไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็จะทำการ activate เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับผม สมมติมันมีไฟอยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็ ทำไมมันอะไรยุ่งยากเลย นี่ครับผม สมมุติมัน สงสัยมันต้องใช้วัตถุที่ไวไฟอ่ะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยเหมือนมันตรวจจับว่ามีไฟมันก็จะทำการเปิดตรงนี้ครับผม เป็นไงไฮเทคไหม เอาคนขอโทษถังดับเพลิงถังดับเพลิงอยู่ไหนอะถังดับเพลิงมันหายอ๋ออยู่นี่ไม่นะคน โอเค คนรอดยังไม่รอดก็ฉีดซ้ำไป ไม่รอดใช่ไหมตายไปเถอะตายไปเถอะ อันต่อไปก็เป็นเซ็นเซอร์นี้ครับผม เซ็นเซอร์นี้มันจะไม่ตรวจจับของที่มาอยู่ข้างหน้าครับผม แต่มันจะตรวจจับสิ่งมีชีวิตนะครับผม อันนี้ผมจะไม่ทดสอบโดยการใช้ไฟครับผม ท่านผู้ชมน่าจะรู้มองภาพออกนะครับว่ามันใช้ยังไง อันต่อไปก็เป็นเครื่องตรวจจับนะครับผมว่ามันมีเหล็กนะครับผม นี่ครับอันนี้มันไม่ใช่เหล็กนะครับผม แต่ถ้านี่ฮะหุ่นยนต์มันเป็นเหล็กไง มันก็เลยตรวจจับแล้วมันหุ่นยนต์มันมีชีวิตด้วย และอันสุดท้ายก็คือ motion detector ครับผม คือถ้ามีการขยับอะไรเนี่ย ไออันนี้มันก็จะ activate ครับผมนี่ครับเหมือนเป็นเซนเซอร์ motion อะไรประมาณนี้ โอเค อันต่อไปคือ electromagnet นะครับผม electromagnet แปลว่าเหมือน แม่เหล็กอะ <laughs> นี่มันก็จะดูดสิ่งที่เป็นหุ่นยนต์เข้ามานะครับผม โอ้โห ถึงแม้ว่ารถถังมันก็ดูดได้ครับผม โอ้โห อ้าวกลับกลายเป็นรถ <laughs> ต่อไปครับผมเป็นพัดลมครับผมแฟนครับผมนี่พัดเข้าไปเลย พัด เอ้ย เราขอแนะนำเป็น Hatari AC Pro นี่ครับผมเรามาทดสอบประสิทธิภาพ Hatari AC Pro โอ้โห โอ้บินแล้ว Hatari AC Pro โอ้โห โอ้โหเหมือนมันบินขึ้นขึ้นลงลง ต่อไปก็เป็น propeller ครับผมเป็นพัดลมเหมือนกันครับผมแต่ครั้งนี้มันจะไม่ดูดนะครับผม สมมุติว่านี่ครับผม ผมจะเอาพัดลม2อันนี้ไว้คนละข้างกันนะครับผม freeze ไว้ก่อน โอเค แล้วก็นี่ฮะนี่ครับเหมือนมันจะไม่ว่า ผมลองปิดพัดลมนี้ก่อนนะนี่ครับพัดลมตรงนี้ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ตรงไหนมันก็ไม่ดูดนะครับผมนี่ครับผมมันจะไม่ดูดนะครับผมแต่ถ้าเราเปิดพัดลมนี้เนี่ย มันจะดูดเข้ามาโอ้โหโหดร้ายเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นสปอตไลท์ครับผมก็เป็นแสงสปอตไลท์เนี่ยครับทำให้มันสว่างขึ้นก็ใส่ generator นะครับ ต่อไปก็เป็นไฟหลายสีครับผมนี่เหมือนไปเป็นไฟงานวัดอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามเลยนะครับผมปิ้งสวยงาม ต่อไปก็เป็น generator ครับผม generator นี้เหมือนเป็นเครื่องเพิ่มไฟอะไรประมาณนี้นี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแต่มันจะเป็นอันที่แรงกว่าเลยประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น gyroscope stabilizer นะครับผม คืออันนี้เนี่ยมันจะทำให้วัตถุอะไรที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันเหมือน หมุนมาในเหมือนนี่ครับผม สมมุติว่าผมเอาเชื่อมอย่างนี้ครับผม สมมุติว่าเหล็กเนี่ยมันเหมือนอยู่ข้างล่างอย่างนี้ครับผม ถ้าเราเปิดตัว stabilizer เนี่ยมันจะพยายามเหมือนหมุนให้เหล็กเนี่ยมันมาอยู่อีกด้านนึงให้ได้ครับผม เนี่ยมันต้องใช้แบบด้านบนอะไรประมาณนี้ ผมว่าผมต้องใช้ตัว stabilizer เยอะๆเนี่ยนี่ครับผม ถ้าเราลองทดสอบแบบไม่มีตัว stabilizer เนี่ยเหมือนมันพลิกคว่ำอยู่ใช่ไหมพอเราเปิดปุ๊บ มันก็จะหมุนฟึบมาเลยครับผม ต่อไปครับผมเป็น activation fuse นะครับผม ถ้าเกิดสมมุติเราอยากเปิดไฟแบบเวอร์ชันแบบโหดๆอย่างเงี้ย แล้วก็ลาก propagation wire มาอย่างนี้ครับผม แล้วกดเปิดไฟปึ๊บ เป็นไง สวยงาม ต่อไปก็คือ lag box นะครับผม สมมุติเราสามารถตั้งเวลาได้ สมมุติผมตั้งเวลา 2 วินะครับผม เพื่อที่จะเปิดไฟอันนี้ครับผม นี่ เนี่ยครับผม รอ 2 วิครับผม ติ้ง แล้วไฟก็จะปิดนะครับผม อยากเปิดใหม่ก็รออีก 2 วิ ปิ้ง เป็นไง ถ้าเกิดเราลดให้เหลือเวลาเหลือ 1 วิ นี่ครับผม ปิ้ง เปิด ปิด อันนี้ เปิด ปิด เปิด เนี่ย 0.25 วินาที เปิด ปิด เปิด ปิดนะครับผม พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เหมือนมันทำงานเหมือนกัน แต่มันแค่เพิ่มเหมือนให้เทคกว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น key trigger นะครับผม สมมุติผมตั้งนี่ครับผม ผมกด F นะผม นี่ ผมตั้งเป็นปุ่ม F นะผม เวลากด F ตรงนี้มันก็จะทำงานนะครับผม สมมุติผมอยากเปิดไฟเนี่ย เนี่ยผมเชื่อมไว้ก่อน โอเค อยากเปิดไฟกด F นี่ เอาลืมไปมันต้อง propagation wire ถ้าใช้ไฟฟ้าอะไรมันต้องใช้ propagation wire นะ นี่ นี่เป็นไงเปิดแล้วเอ้ยหมอ อะไรอ่ะไม่เข้าใจทำไมมันเปิดไม่ติดเลย ต่อไปครับผมเลเซอร์นะครับผม <laughs> สิ่งสนุกมาครับผม อันนี้ก็คือ laser receiver นะครับผม เหมือนถ้าเลเซอร์มาโดนตรงนี้เนี่ย มันก็จะนับว่าเป็นเหมือนเฮ้ยเหมือนเป็นสวิตช์นะ สมมุติผมอยากเปิด Tesla Coil เนี่ย แต่ผมไม่อยากเปิดโดยการเหมือนเข้าไปใกล้ๆแล้วกดเปิดมันอันตรายเกินใช่ไหมนี่ครับ propagation wire ครับผม นี่ สมมุติเปิดเลเซอร์ครับผม นี่เป็นไง แล้วปิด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 เป็นไง เป็นไง เท่ไหมแค่ใช้เลเซอร์ก็เปิดได้ นี่เลเซอร์เป็นไง โอ้โห โอ้โห ปิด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 ได้แล้ว ปิดได้แล้ว ปิดแวบโอเค อุ๊ย โอ้โห ปิดเกมผมด้วย <laughs> ไม่นะ people playground มันเป็นอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับผม สิ่งของไฟฟ้าต่อไปก็เป็น light bulb นะครับผม นี่ เป็นไฟสวยงามครับผม แตกได้ด้วย โอ้โห ต่อไปก็เป็น metronome ครับผม เหมือนผมเคยอธิบายนี้ไปแล้วครับผม เหมือนมันจะเหมือนเป็นจังหวะนะครับผม นี่ครับ <laughs> เด้งเลย metronome นี่ครับผม สมมุติเราอยากเปิดอันนี้เนี่ย เนี่ยเชื่อมแล้วครับผม นี่ครับ อ้าววิอ๋อมันก็เชื่อมโดนอยู่นี่หว่า นี่ครับผม เหมือนผมอยากให้มันเปิดปิด เปิดปิดอย่างเงี้ยครับผม นี่ทำให้มันเร็วขึ้นครับผม นี่ คือมันจะแบบเร็วขึ้นกว่าที่เราจะกดได้ครับผม โอ้โห บางทีมันก็เร็วเกิน โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับท่านผู้ชม เสียงมันแบบเร็วมากเลยอะ เสียง metronome ด้วยเร็วมาก metronome นี้ก็ใช้ได้กับปืนด้วยครับผม สมมุติผมอยาก ยิงปืน sniper ด้วยความเร็วสูงเนี่ย ผมก็ตั้งปืน sniper ไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เลือก propagation wire ลาก ยิงครับผม โอ้ โอ้โห ยิงเผลอยิง metronome พังเลย น่าเสียดายครับผม อันต่อไปก็เป็น thruster mini thruster ครับผม เหมือนเป็นไอพ่นแบบนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นเวอร์ชันมินิ มันจะไปช้ากว่านะครับผม โอ้โห แต่ขนาดเวอร์ชันมินิก็ไปเร็วนะ แต่เวอร์ชันใหญ่เนี่ยมันจะไปเร็วกว่านะครับผม โอ้โห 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 เร็วตามไม่ทันเลย เฮ้ย อยู่ในน้ำมันก็ยัง โอ้โห นาซาครับผม นาซา โอ้โห เราจะทิ้งมันไว้อย่างนั้นนะ อันต่อมาก็เป็น 2 อันนี้ครับผม เป็น piston นะครับผม เหมือนเป็นอะไรเอาไว้ดันอะไรประมาณนี้เนี่ยครับผม อันสีส้มก็จะเป็นอันที่เหมือนยาวกว่าแล้วก็แรงกว่านะครับผม อันต่อมาก็เป็น resistor นะครับผม เหมือนถ้าเกิดเรามีเครื่องปั่นไฟเนี่ย แล้วเราไม่อยากให้ไฟเนี่ยมันไป 100% เราก็ทำได้ครับผมโดยการใช้ resistor ผมขอทดสอบกับ floodlight อันนี้ดีกว่า นี่ครับผมเราก็เชื่อมไหมครับ นี่เราก็เปิดครับผม โอ้โหแสบตา พระเจ้าช่วย นี่ครับผม สมมุติเราไม่อยากให้ไฟไปเนี่ย นี่ แล้วก็อย่างนี้ครับผม ไฟมันก็จะไม่ไปแล้ว นี่ครับผม เหมือนเราค่อยๆเพิ่มโวลต์นะครับผม นี่ โอ้โอ้โห แสบตา แสบตาเหลือเกิน โอ้โห โอ้โห ไฟมันเป็นอะไรที่สว่างเหลือเกิน โอ้โห ต่อไปครับผม เป็นไซเรนนะครับผม เปิดปุ๊บเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยอ่ะ นี่ครับผม ได้ยินไหมครับผม ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินเนี่ย ผมอาจจะต้องเสกมันมาเยอะๆครับผม แล้วก็ activate นะครับผม ดังมากเลย อันต่อไปก็เป็น Tesla Coil ครับผม นี่ก็เป็นเหมือนถ้าอะไรเข้ามาใกล้ๆเนี่ย มันก็จะช็อตนะผม เป็นไง นี่ครับผม โอ้โห ถ้ามาแตะเนี่ย มันก็จะช็อตแบบหนักๆนะครับผม โอ้โห อันต่อไปก็คือ text display ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม สมมุติเรา นี่ครับผมตั้งเป็น Train Gaming TV ครับผม Train Gaming TV ครับผม Activate ครับผม นี่มันเป็นทีวีครับผม เป็นไง ไฮเทคไหม อันต่อไปก็คือ Thruster Bed นะครับ Thruster Bed นะครับผม เหมือนเป็นเตียงนอนอ่ะ แต่เขาใส่คำว่า Thruster เข้าไปอ่ะ ซึ่ง Thruster มันก็มาจากคำนี้ใช่ไหมครับผม นี่ ซึ่ง <laughs> ใช่แล้วครับท่านผู้ชม ไปแล้วโว้แล้วก็อันสุดท้ายครับผมก็เป็น motorized wheel นะครับผมนี่ เหมือนถ้าเกิดเราอยากขยับพวกนี้ไม่อยากยกเลยอ่ะ มันอันตรายเกิน แล้วก็ต่อล้อได้นะครับผม แต่ท่านผู้ชมผมรู้ว่าท่านผู้ชมน่าจะต่อล้อเป็นนะครับผม ก็จบกันไปครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับ ถ้าใครอยากที่จะมีก็กดไลค์กด Subscribe ครับผม ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ